โอเค เริ่มเลยนะคะ เวลาที่เรา เริ่มเบญจธาตุเนี่ยอาจารย์ก็จะเริ่มด้วยห้าธาตุเก้าชนิดเสมอ นะคะเพื่อที่จะเตือนเราว่าเอ่อ เราต้องรู้จัก ห้าธาตุเก้าชนิด แล้วก็เอาไปใช้ได้ในทุกๆเรื่องนะคะวันนี้เราจะเอาห้าธาตุเก้าชนิดมาแก้ดวงชะตาของคนที่อยู่ด้วยกันจะในฐานะอะไรก็แล้วแต่แต่อาจารย์ไม่แนะนำระหว่างพ่อแม่ นะคะ เข้าไม่ได้กับลูกอาจารย์ไม่แนะนำให้แก้ นะคะแต่ว่าแนะนำให้พ่อแม่เป็นคนปรับธาตุให้ครบห้าธาตุนะคะเพราะเราจะมีแค่สามธาตุเราจะไม่มีธาตุมากกว่าสามธาตุค่ะอย่างไรเราทุกคนก็จะขาดเรื่องขาดธาตุนี่อาจารย์สอนไปแล้วนะคะมีแปดสิบเอ็ดดวงชะตานะคะแต่วันนี้มันก็จะมีแค่ เก้า ธาตุ นะคะเก้าชนิด มีห้าธาตุเก้าชนิด นะคะแต่ละชนิดเนี่ย ก็จะจับคู่กัน นะคะแล้วก็จะดูว่าจับคู่ได้หรือไม่ได้ดูนะคะ ดูว่าจะจับได้ไหมนะคะผังนี้ยังต้องจำเพราะว่าเวลาที่เราแก้ไขอ่ะเราจะต้องดูว่าดาวอะไร ธาตุอะไรที่เราเอามาแก้ตำแหน่งไหนนะคะตำแหน่งไหน วันนี้อาจารย์สอน ตำแหน่ง หมายเลขหนึ่งก่อน ทิศเหนือ นะคะ ทิศเหนือ จับคู่กับดาว กับธาตุอื่นๆจะแก้ไขอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะจับคุณจับทิศเหนือไว้นะทิศเหนือเป็นธาตุน้ำสีดำเป็นรูปทรงหกเหลี่ยม นะคะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกัน นะคะ ตัวแรก ที่ได้จาก ปีพศเกิด นะคะวิธีหาต้องไปหาอ่านเอา นะคะใครไม่รู้ ก็ถามมานะคะว่าตัวแรก ตัวที่สองตัวที่สามของคุณเป็นรหัสอะไรด้วยการบอกวันเดือนปีเกิดให้อาจารย์ทราบนะคะตัวแรกได้จากปีเกิดควบคุมความเกี่ยวพันระหว่างชาติตระกูล ถ้าธาตุไม่ถูกกันจะสร้างความกดดันให้แก่ทั้งสองฝ่ายเพราะวงศาคณาญาติเห็นไหม ตัวที่หนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเจ้าชะตากับญาตินะคะตัวแรกอ่ะ นี่มันเกี่ยวกับแต่ละปีด้วยอ่าอย่างปีเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นธาตุดินโลกหมายเลขสองนะคะคนที่ไม่ถูกกับปีนี้ก็คือคนที่เกิดหมายเลขหนึ่ง เพราะว่าดินปิดกั้นน้ำก็ทำให้อาชีพเราไม่ดี นะคะดินปิดกั้นน้ำแล้วก็ไม่ถูกกับธาตุไม้เพราะไม้ชำแรกดินเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่คนเกิดธาตุน้ำและธาตุไม้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยแย่มากชีวิตแย่มาก นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นธาตุน้ำซึ่งอาจารย์นำมาเป็นตัวแรกนะคะเป็นธาตุน้ำ คนที่ลำบากในปีธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดรหัสสอง ห้า หก เจ็ด แปดและเก้า นะคะอาจารย์เนี่ยเก้า นะอาจารย์เก้าเพราะว่าน้ำดับไฟ นะคะน้ำดับไฟอาจารย์เป็นไฟเพราะฉะนั้นปีหน้าอาจารย์ก็ต้องเตรียมตัว นะคะเตรียมตัวเตรียมตัวด้วยเรื่องอะไรด้วยการที่ว่า ไม่เสนอตัวไม่เดือดร้อนนะคะอาจารย์มาสอนเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หวังดัง หวังชื่อเสียงหวังอะไรทั้งสิ้นอาจารย์ชดใช้ แลกเปลี่ยนกับการที่อาจารย์รอดตายนะคะอาจารย์รอดตายอาจารย์ก็ตอนป่วยหนักอาจารย์ก็สัญญาว่า ถ้าอาจารย์ไม่ตายอาจารย์จะมาสอนวิชาของอาจารย์เนี่ยให้พวก คนที่ต้องการรู้ ได้เรียนรู้ฟรี นะคะอันนี้อันนี้คือความตั้งใจของอาจารย์ นะคะแล้วก็ปีหน้าอาจารย์ก็จะ เบาลง นะคะ ไม่เสนอตัวใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าปีหน้า เป็นปีธาตุน้ำแล้วอาจารย์เป็นปีธาตุไฟ อาจารย์ก็จะแพ้นะคะ จะแพ้พลังของคนปีธาตุน้ำเพราะธาตุน้ำจะเป็นธุรกิจค่ะ ในปีธาตุน้ำทุกอย่างจะต้องมีการแลกเปลี่ยนไม่มีคำว่าฟรีค่ะ นะเพราะฉะนั้นพออาจารย์สอนฟรีอาจารย์ก็จะถูกโจมตี ใช่ไหมคะจะถูกโจมตีว่าโอ้ยวิชาหลอกลวงไม่จริงอะไรต่ออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะถอยห่างออกไป นะคะอาจารย์จะเริ่มถอยห่างออกไปนะก็ยังโพสต์อยู่ค่ะแต่ว่าจะไม่จะไม่ประกาศตัว เวอร์หรืออะไรอย่างนั้นนะคะก็จะเจียมตัวมากขึ้นเพราะว่าปีนี้ปีธาตุดินอาจารย์ถึงกล้าให้ อาจารย์เป็นไฟอาจารย์ก็ให้ดินเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ปีเกิดคุณก่อนว่าคุณเกิดมาในธาตุอะไร ใครไม่รู้ แล้วต้องการ รู้ก็ถามมานะคะตอบไม่ยากค่ะใช้เวลาแค่ห้านาทีคุณก็จะรู้ว่าคุณเกิดธาตุอะไรบ้างเพียงบอกวันเดือนปีเกิดสากลมาเท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวที่เราต้องใช้ ระหว่าง เรากับ แต่ละปี ตัวเรากับคนที่เราอยู่ด้วย คนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยหรือร่วมธุรกิจด้วย เราก็ต้องใช้ตัวแรก ส่วนตัวที่สองคือนิสัยของเราจริงๆได้จากเดือนเกิดนะคะ จะเป็นนิสัยของทั้งสองฝ่ายทำให้การใช้ชีวิตร่วมกันมีปัญหาที่แก้ไขยากเพราะฉะนั้นเมื่อตัวที่หนึ่งเข้ากันได้ต้องดูว่าตัวที่สองเข้ากันได้ไหมเข้ากันไม่ได้เราก็ต้องแก้ตัวที่สองด้วย นะคะในตำแหน่ง ที่ของเขานะเพราะฉะนั้นสถานที่ก็จะเข้ามาเกี่ยว นะคะไม่ใช่จะวางตรงไหนก็ได้แล้ว พอเอาดวงสองคนมาเทียบเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะทำตรงไหนก็ได้ นะคะมันจะต้องมี จุด แก้แล้วก็จำนวน นะคะจำนวนอย่างวันนี้คนถามอาจารย์มาเนี่ยปรากฏว่าเป็นผู้หญิงหมดเลย นะคะรหัส ที่ได้เนี่ยเป็นเพศหญิงทั้งหมดสี่สองเจ็ด ก็ต้องเติมเพศชายเขาขาดน้ำกับขาดไฟก็ต้องเติมจำนวนให้ถูกต้องในตำแหน่งน้ำและไฟค่ะ ต้องแก้ตามตำแหน่งด้วยนะ ว่าถ้าเขาเติมน้ำเติมไฟเนี่ย เขาจะต้องเติมตำแหน่งไหนเห็นไหมเพราะฉะนั้นตำแหน่งเก้าตำแหน่งเนี่ยคุณจึงต้องรู้สีที่จะวางในเก้าตำแหน่งคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าสีไหนห้ามวาง นะคะ ตัวสุดท้ายได้จากการเปรียบเทียบกับดวงจักรวาลว่าในเดือนที่คุณเกิดอะ เอาเดือนที่คุณเกิดมาเขียนดวง แล้วไปดูสิปีที่คุณเกิดอะอยู่ตำแหน่งไหนของดวงจักรวาลมันก็จะเป็นตัวสุดท้ายว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตใน สังคมของคนแบบไหน นะคุณจะแก้อย่างไร นะคะเพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือมันต้องมีดวงของสองคน อาจารย์จะสอนเฉพาะว่าธาตุน้ำทั้งสามตัวเนี่ยถ้าธาตุน้ำอยู่สามตัวเนี่ยอยู่ ในตำแหน่ง ไหนก็ได้เพราะตอนธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นตำแหน่งทิศเหนือนะตำแหน่งอาชีพ ให้คุณแก้ที่ตำแหน่งอาชีพ นะคะคุณจะแก้ในตำแหน่งอาชีพเพราะว่าเลขหนึ่งคืออาชีพนะคะส่วนอีกเลขหนึ่งอย่างอาจารย์เก้ากับหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็ต้องแก้ตำแหน่งอาชีพกับตำแหน่งชื่อเสียงใช่ไหมในปีธาตุน้ำ อาจารย์จะต้องแก้ ในตำแหน่งที่เสีย นะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดธาตุน้ำกับธาตุน้ำอยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องแก้ไง มันเข้ากันได้ไม่ต้องแก้ไขแต่ปีนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างดวงของอาจารย์ว่าอาจารย์เกิดธาตุไฟ พอ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรุษจีนปุ๊บมันเป็นปีธาตุน้ำ อาจารย์ต้องแก้สองตำแหน่งคือตำแหน่งของธาตุไฟกับธาตุน้ำ อาจารย์จะต้องเอาอะไรวาง เห็นไหมในตำแหน่งธาตุน้ำมันก็จะมีจำนวนเป็นหนึ่งกับหก นะคะเลขหนึ่งกับเลขหกเนี่ย เป็นเรื่องของธาตุน้ำ อ่ะแล้วตำแหน่งเลขหนึ่งเนี่ย เป็นเพศชาย อาจารย์ก็ต้องแก้เลขหก อ่ะเป็นต้นว่าวางน้ำหกถัง หรือเอาหกเหลี่ยม มาใส่ไว้ในตำแหน่งธาตุน้ำ เป็นเพศหญิงเห็นไหมที่อาจารย์ทำ ไม้อะ ไม้ตัวนั้นอะคือตัวแก้ นะคะไม้ตัวนี้ก็คือแก้เนี่ยเห็นไหมคะ ทำไมอาจารย์ถึงทำไม้ ออกมา เอ่อ เนี่ยติดติดของอาจารย์แล้วก็ทำนั่น ไม้หกเหลี่ยมสี่อันคือไม้ตัวเมีย นะคะเลขสี่คือตัวเมีย เห็นไหมคะ อันเนี้ยเลขสี่คือตัวเมีย สี่ตัวนี้เป็นธาตุทองค่ะ เห็นไหม ทองกับน้ำอยู่ด้วยกันได้ คุณฟังตามอาจารย์ไปดีๆนะ ดวงอาจารย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสียสองตำแหน่งคือตำแหน่งธาตุน้ำกับธาตุไฟ อาจารย์จึงเอาหกเหลี่ยมธาตุน้ำ มาใส่ไว้สี่อันจำนวนสี่นี้คือธาตุทองตัวเมีย ไว้ในตำแหน่ง ธาตุน้ำ พอไว้แล้วดวงอาจารย์ก็จะกลายเป็นดีขึ้น นะคะไม่เสียในเรื่องอาชีพ นะแล้วอาจารย์เสียธาตุไฟ ธาตุไฟเป็นเพศหญิงอาจารย์จึงใช้ไฟสามเหลี่ยมหนึ่งอัน นะคะ เป็นตัวแก้ในตำแหน่งธาตุไฟของอาจารย์ เพราะว่าตรงนั้นเป็นตำแหน่งของหญิงรอง อาจารย์ก็เลยใช้ ธาตุไฟ ตัว เลขหนึ่งมาจำนวนหนึ่งที่จริงธาตุไฟมันต้องใช้เจ็ดแต่อันนี้เป็นไม้อาจารย์ก็เลยใช้ไม้เป็นเชื้อไฟหนึ่งชิ้น นะคะเพราะฉะนั้น ทั้งสิบชิ้นเนี่ย เป็นการแก้ดวงชะตาของทุกคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยที่คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรอีกเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าคุณอยู่กับใคร ดวงคุณเป็นอะไรปรปักษ์กับปีไหมเพราะว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีธาตุน้ำหนึ่ง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นปีธาตุไฟเก้า เห็นไหมคะมันจะอยู่สองตำแหน่งสองปี แต่ถ้าคุณมีผังอันเนี้ยมีมีสัญลักษณ์อันเนี้ยสิบชิ้นเนี่ย คุณไม่ต้องสนใจสองปีค่ะ นะคะส่วนปีอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็จัดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ถึงบอกว่า ไม่น่าจะไม่มี นะคะเพราะว่าถ้าคุณมีเนี่ยคุณแก้อันนี้ได้ไม่ใช่เฉพาะรุ่นคุณแก้ได้ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ นะคะแก้ได้ชั่วลูกชั่วหลานโดยสัญลักษณ์ทั้งสิบชิ้น อ่ะ สามเหลี่ยม แก้ธาตุไฟ นะคะใต้สามเหลี่ยมเป็นม้ามังกร ใช่ไหมคะแก้เรื่องความอดทนแก้เรื่องธาตุดิน นะคะ แล้วหกเหลี่ยมสี่ช่องนั้นแก้เรื่องธาตุน้ำอาชีพธุรกิจค่ะ นะคะคุณจะเห็นสี่เหลี่ยมสามช่องนะคะอยู่ทางนี้ นะคะสี่เหลี่ยมสามช่องอยู่ด้านนี้ ตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวแก้การเงินค่ะ การเงินตลอดไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าสามนั้นคือไม้ตัวผู้และตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งของหญิงใหญ่ เอาไม้สามช่องไปแก้ นะคะ ฝั่งขวาเป็นลูกหลานค่ะเป็นอนาคต ก็แก้ด้วยทรงกลม นะคะทรงกลมนี่คือทัดทองค่ะ นะคะแล้วก็แก้ด้วยหกเหลี่ยม ครอบทรงกลม คือลูกหลานไม่ตกงานค่ะ ลูกหลานคุณเรียนจบ หรือไม่จบก็จะมีงานทำเพราะว่า คนที่เรียนจบน่ะ จะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีงานทำเป็นหลักฐาน นะคะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับราชการ เพราะฉะนั้นถ้าคุณติดสิบชิ้นนี้ คุณก็ ใช้ประโยชน์ได้ไปจนถึงลูกหลาน นะคะแล้วอาจารย์จะไม่ทำเพิ่มค่ะอาจารย์ก็เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นไม่เหลือไม่กี่ชุดสั่งมานะคะพร้อมส่งก่อนตรุษจีนค่ะตรุษจีนแล้วอาจจะหมดนะคะ โอเคค่ะไปต่อ นะคะในปีธาตุน้ำ รู้แล้วว่าทิศเสียมีสองทิศ นะคะก็คือทิศเหนือทิศใต้เอามีสามทิศทิศตะวันตกอีกครั้งอีกทิศหนึ่งค่ะลูกหลานจะไม่ดี นะคะลูกหลานจะไม่ดี ในปีสองพัน สองปีอะค่ะลูกหลานจะเสีย สองปี นะคะเพราะฉะนั้นรีบแก้ รีบแก้ ธาตุไฟมีรูปทรงสามเหลี่ยมสีแดง หมายถึงชื่อเสียงอำนาจยศตำแหน่ง ให้พลังแก่ธาตุดิน เห็นไหมคะ ธาตุดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง เพราะฉะนั้นเมื่อไฟอยู่กับดิน ก็แก้ไขแก้ไขในเรื่องความสัมพันธ์ชีวิตสมรสและความรู้ ไม่ได้รู้ผิดๆนะคะเพราะว่าคุณจะรู้ผิดเยอะเลยโดยเฉพาะเด็กๆเรียนแล้วก็เรียนผิดๆนะคะได้ความรู้แบบผิดๆเพราะว่ามันจะเสียที่เด็กๆนะคะเด็กๆก็จะดูถูกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าโง่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ด้วยธาตุไฟค่ะ ในตำแหน่งทิศใต้กับทิศเฉียงนะคะแก้ด้วยธาตุไฟ ธาตุทองหรือโลหะนะคะ ได้พลัง จากธาตุดิน เพราะฉะนั้น รูปทรงสี ทรงกลมสีขาวก็คืออนาคตบุตรธิดาผู้ช่วยเหลืออุปการะ นะคะให้พลังกับธาตุน้ำคืออาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจอหกเหลี่ยมกับทรงกลม ก็คือไม่ตกงานนั่นเองนะคะ ธาตุน้ำรูปทรงหกเหลี่ยมสีดำน้ำเงินม่วงฟ้าหมายถึงหน้าที่การงานธุรกิจอาชีพให้พลังแก่ธาตุไม้คือทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะคะธาตุไม้รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองการเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยให้พลังแก่ธาตุไฟ เห็นไหมคะมันก็จะต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาแก้คุณเป็นเลขหนึ่ง คุณเจอเลขเก้าอย่างอาจารย์ คุณก็ต้องแก้สองตำแหน่ง คือตำแหน่งธาตุไฟกับตำแหน่ง ธาตุน้ำ นะคะคุณเป็นเลขหนึ่งแล้วคุณเจอเลขสองห้าแปด นะอาชีพคุณจะถูกอุดตัน คุณก็ต้องแก้ด้วยทรงกลมสีขาว นะคะนึกออกไหมคะ น้ำเจอไฟ เอาไม้แก้ นะคะ สองปีเลยนะอาจารย์ถึงทำเป็นสัญลักษณ์ธาตุไม้มานะคะ น้ำเจอดิน ให้เอาทรงกลมสีขาวทองแก้ นะคะเพราะฉะนั้นระหว่างคนที่เกิดธาตุน้ำกับธาตุดินสองห้าแปดอยู่ด้วยกันก็ทุกอย่างก็จะเป็นสีขาว ทุกอย่างก็จะเป็นทรงกลมๆไม่ว่าจานข้าวหมอนหนุนอะไรก็แล้วแต่เอากลมๆซื้อวัสดุทรงกลมมาก็จะอยู่กันได้ยืดนะคะเพราะว่าทรงกลมสีขาวแก้ไขระหว่าง ธาตุน้ำกับธาตุดิน ถ้าคุณเป็นธาตุธาตุไม้ไม่ต้องแก้ค่ะ ธาตุไม้กับธาตุน้ำอยู่ด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องแก้ไข นะคะก็ชีวิตปกติไป เพราะฉะนั้นมันแก้เฉพาะไฟ กับดิน นะคะเป็น อุปสรรคของธาตุน้ำ นี่คือธาตุน้ำ นะคะให้แก้ด้วยไฟกับดินถ้าคุณเกิดธาตุน้ำคุณเจอธาตุไม้สามสี่คุณไม่ต้องแก้ไข ก็อยู่ด้วยกันไป นะคะทั้งสามตัวเลยคุณต้องเทียบกันสามตัวต่อสามตัวแต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งที่มันเข้ากันไม่ได้คือหนึ่งเนี่ยจะไม่ถูกกับสอง ห้าแปด แล้วก็สามสี่ เห็นไหมคะไม่ถูกกับ สอง สาม สี่ เอ่อห้าแปด นะคะถ้าอยู่ด้วยกัน ก็ต้องแก้ไข นะคะ เอ่อ เอ่อ สองห้าแปดก็แก้ด้วยสีขาวทรงกลม นะคะ หนึ่ง หนึ่งกับ สามแปด สามสี่ไม่ต้องแก้นะคะแก้เฉพาะสองห้าแปดกับเก้า นะคะเก้าเนี่ยต้องแก้ด้วยไม้นะคะปลูกต้นไม้อะไรพวกเนี้ยแก้สองตำแหน่งค่ะ คือตำแหน่งเหนือกับใต้คือตำแหน่งด้านหน้ากับด้านหลัง นะคะเอาไม้แก้โอเคค่ะนะคะวันนี้สอนธาตุน้ำพรุ่งนี้ก็เป็นธาตุต่อๆไปนะคะเป็นธาตุดินนะธาตุดินไม่ถูกกับธาตุไหนบ้างพรุ่งนี้เจอกันค่ะคนธาตุดินวันนี้คนธาตุน้ำไปแก้เตรียมแก้นะคะเพราะว่าเข้ามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบโดนสองปีเลยนะคะน้ำกับไฟ โดนสองปีแล้วก็ ทองเจ็ดนะคะเจอหกเก้าไม้สามเจอเจ็ดศูนย์ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะยังไม่รู้รหัสสามตัวถามมานะคะ จะได้แก้ได้ทันค่ะ